สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุขสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ ไปจะหาย่างออกกำลัง ทางฝนบ่ทันตกหิมะบ่ทันลงหลาย มื้อเช้ามื้อนี้ก็ลงแน่จ้ะพี่น้อง พาไปชมบรรยากาศหนาวๆเนาะจ้ะ นี่จะลงมื้อเช้าลงบ่หลายกลายเป็นน้ำแข็งพี่น้อง หลังจากเมื่อวานนี่บ่มีหิมะ คือว่าฝนตกมา 2-3 มื้อเนาะจ้ะหิมะหลายๆก็ละลายหมดแล้ว มื้อนี้เริ่มลงใหม่อีกแล้วพี่น้อง เบิ่งจ้ะเป็นน้ำแข็งละ ลงบ่หลายอากาศเย็น เย็นจัดก็สิกลายเป็นน้ำแข็งจ้ะพี่น้อง เบิ่งน้ำข้างทางเนี่ย ขาวอากลาก มันเทิงเขา มันน่านเศร้าตกคัก พอแล้วหิมะ หนาวคักแล้ว อยากได้แดด ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มเปิดแน่จ้ะพี่น้อง เริ่มเห็นสีฟ้าแน่ หลังจากเมื่อเช้าทั้งฝนทั้งหิมะจ้ะ ตั้งแต่ตอนเช้าๆแต่ตี 5หิมะลงนิดหน่อย ตอนนี้ก็10 โมงกว่าแล้วจ้ะ10 โมงเช้า อากาศก็เริ่มดีจักหน่อยแต่ว่าข่าวว่าหิมะสิลงมื้อนี้ อาจสิลงหลายช่วง บ่ายหรือช่วงแลงเนาะจ้ะช่วงเย็น ตอนนี้ฟ้าเปิดก็เลยสิพา FC มาย่าง ออกกำลัง โต้ความหนาวนะจ้ะ ลมเย็นพร้อมเด้อพี่น้อง ใส่ถุงมือแบบนี้พร้อม กันหนาวเต็มที่ ถ้าปานนั้นยังรู้สึกว่าเย็นๆอยู่ น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งจ้ะ น้ำแข็งเด้อจ้ะที่เราเห็นอยู่นะนี่คือน้ำเลยจ้ะเนี่ย แต่ว่าอยู่คลองก็ยังไหลอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าเปิดน้ำมันก็เลยไหล ไปเบิ่งน้ำอยู่คลองกันเนาะจ้ะ คลองน้ำ เดี๋ยวก็ได้ตกปลาแซลมอนอีกแล้วจ้ะพี่น้อง คลองนี่จ้ะ เดี๋ยว summer อีกบ่กี่เดือนก็ summer ตกปลาอยู่คลองนี่ล่ะ ก็โดนเนาะจ้ะ หลายไอ้นี่แล้วหลายเดือนแล้วไอ้โดนัทบ่ได้มา เฮ็ดคลิปอยู่คลองน้ำนี่ให้ FC ได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันหนาวจ้ะแล้วก็หิมะหลาย พอเลิกงานมาก็มีแต่เข้าบ้านเข้าบ้าน บ่ย่างไปไสมาไสเลยหนาวแฮง จ้ะ หม้องนี้ปีกายยายโดนัทได้ปลาตัวบักใหญ่เนาะจ้ะ ได้แซลมอนตัวบักใหญ่อยู่เนี่ยจ้ะ 7-8 โลตอนนั้น แฟนยายโดนัทได้บ่แม่นยายโดนัทได้ หม้องนี้เลย อันนี้จะเป็นน้ำฝนน้ำหิมะเทิงภูเขาพุ่นเด้อจ้ะ ไหลลงมาจากเทิงภูเขาพุ่นก็สิไหลลงไปเรื่อยๆ ไหลลงไปจนฮอดทะเลเลยจ้ะ จากนี้ไปฮอดทะเลก็ประมาณ2 กิโลเมตรเนาะจ้ะประมาณนั่นแหละ เย็นลมพี่น้องเย็นแห้ง มื้อนี้มีลมเย็นมา เมื่อคืนก็ลมแห้งแห้ง ลมว่าแม่นบ้านสิพัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะจ้ะ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายโดนัทจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พา FC มาเลาะชมวิว โต้ลมหนาวจ้ะพี่น้อง เป็นตาเล่นดีเนาะจ้ะ น้ำ แต่ว่าบอกเลยว่าบ่กล้าลงหรอก <laughs> บ่มีไผกล้าเล่นน้ำอยู่นี่จ้ะ เย็นแฮง เย็นกว่าตู้เย็น เย็นกว่าช่องฟรีซ สิบ่ย่างไปไกลดอกเนาะจ้ะ FC สิอยู่แต่แค่นี้จ้ะ มาย่างมาแค่นี้แหละ มันหนาวจ้ะเลยบ่อยากไปไกล จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆเด้อจ้ะ FC ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มีให้ยายโดนัทด้วยดีเสมอมาเนาะจ้ะเนาะ อยู่กันไปโดนๆเด้อจ้ะอย่าฝากถิ่มฝากปลายายโดนัทไปใส่เด้อจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า